ครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับตลาด บ้านขามเนาะครับเนาะแวะมาชมมาเยี่ยมตลาดนัดบ้านขามพี่น้องเด้อกับช่องพอเพียงตัวใดครับ ตลาดนัดงัวงามครับตลาดตลาดนัดงัวเลี้ยงพี่น้อง เอาพาไปเบิ้งครับ เรียนเรียนบรรยากาศได้เบิ้งพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ของผู้ใดผู้นี่งามๆเนี่ย แม่สาวบามันสวยๆอ้าวหลบซะแล้ว <laughs> เอาคือหลบมุมเนาะบัดนี้เนาะ คือลี่อย่างท่าน <laughs> คือลี่อย่างท่านเนาะ
อายเจ้า
เอออันนี้งัวผูตัวนี้ของผู้ใดเนาะนี่ของพี่วะ
เวลาอู้น่ะเจ้าของเพิ่นเสียหลายๆไผกระเป๋าดำ
โอ้เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่บุนี่ฮู้บ่นี่ ประมาณ
เท่าไหร่ เท่าไหร่พูดเนี่ย
ประมาณหมื่น หมื่นน่ะเนาะ ครับ เอาว่าเป็นหยังนะครับของบุยู ครับนี่เบิ่งงอหูครับพี่น้องวันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อวันนี้งอหูเจ้าของก็บ่เห็นอีกแล้ว ใส่หูงามๆครับพี่น้อง หัวผูครับปาทีพอพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อใส่หูงามๆ ครับวันนี้ก็มีวัวมีควายเข้าตลาดหลายอยู่พี่น้อง ครับ พ่อแม่พี่น้องก็เข้ามาซื้อมาหาหลายพี่น้องเด้อวันนี้บ่าวเพียงจะพาเบิ่งบรรยากาศตลาดครับ ก็ขายดีครับคึกคักว่าหลายครับวันนี้คนหลายครับ
ตานี่เท่าไหร่เนี่ยตา
นี่ครับตัวแปดพันกว่าบาท นี่ครับ โอ้ อันนี้ของผู้ใดเนาะนี่เนาะแม่ลูกนี่เหรอ
หลานหลานบ้านนี้ได้ผัวบ้าน
โอ้งัวหลายครับเพื่อนเนี่ย ไปพาไปเบิ่งกันเรื่อยๆครับ ครับเบิ่งแม่ลูกพี่น้องเด้อเจ้าของผู้ใดบุญเนี่ยบ่เห็นเจ้าของ
ซื้อมาน้ำกัน
ครับอันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศครับไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นงอโค้งเท่าไหร่ครับเนี่ยหัวหน้า
แม่ลูก อันแม่ลูกครับ
ใส่ลูกมันนี่เด้อ
บัวครับลูกมันตัวแม่พุ่น
ลูกตัวแม่
แยกไปเรียน
บ้าเท่าไหร่นะตัวเนี่ย
แม่ลูกหมื่นสี่พันครับ
<laughs> แม่ลูกมือสี่พันลูกตัวแม่เดียวครับ
แม่ลูกตัวแม่แดงๆพุ่นละ
ครับโอ้เอาเอาพอซื้อได้เนาะลูกจะได้ตีเดือนแล้วบุ
ว่าล้วน ลูกมันได้หาเดือนครับ
โอ้เนาะให้ลูกมาที่เห็นเนาะหมื่นสี่เนาะ
แม่นครับ
ครับในห้อยมาจากตัวมือนะ
เอามาหาตัวครับ
อืมได้ขายดีบ่
ได้ขายเมียหนึ่งแล้วครับเมียลูกสองตัว
อืมเป็นดูนี่เป็นตลาดงัวแม่ลูกเนาะ
แม่นครับนั่นกับเมียลูกคือกันเหลือเมียนั่น
อืม แต่นี่เดีย
เมียนครับ
อันนี้ขายเท่าไหร่นะตัวเนี้ย
เมียนั่นเท้าหาครับสองหมื่นหาเมียกับลูก
เอาเปิดพ่อตัวแล้วครับดีเด้อครับเจ้าของคนเห็นแล้วเมื่อนี่เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่กันเนาะ
เมียนหัวตะออกได้
ลูกลูกแรกบ่
ลูกแรกครับหัวออกได้สิบห้าเมื่อ
อืมเนาะเปิดไปสาวหาเนาะต้องได้อีกเนาะ
เมียนครับ
พอซื้อได้งัวตัวนี้เนาะคู่นี้เนาะครับ เอาน้อยมีเบอร์ปะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดหกหก
เจ็ดหกหก
ห้าศูนย์ห้าสี่ครับ
ห้าศูนย์ห้าสี่น้อยยังครับผม
อ่าอิสระครับ
น้อยอิสระยี่ใส่ครับเนี่ยมาจากไหน
ผมอยู่เมืองพ้นครับ
ผมมาจากบางคนเนาะ
ครับ
ครับผมปกติก็ไปไปมองนี่แล้วก็ไปเมืองพ้นเดี๋ยวบ้านเฮ็ดสิครับบ้านเฮ็ดกับบ้านซาด
ว่า บ้านซาดครับ
<laughs> บ้านซาด
บ้านซาดบัวใหญ่ล่ะครับสามสี่นัดนี่แหละ
ครับครับ ครับ ครับผมครับจังไหนก็ฝากช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำเด้อครับเด้อครับช่องใหม่ๆแล้วมีอีกตัวอีกของเจ้าทายให้อีกมีอีกบ่
ครับ บ่ครับผมขายแล้วครับเมียลูก
เบิดแล้วเนาะหมันแล้วเนาะ
ครับ
เอาครับครับขอให้ได้หมันครับผมครับ นี่ครับมาแล้วครับ ลูกเขามาแล้วเด้อแม่ครับตัวเราห้องไว้หมื่นสี่เนี่ยพี่น้องลูกก็งามด้วยนะครับตัวเนี้ยเบิ้ง งัวราคางัวครับเทียบเบิ้งครับ นี่ครับแม่ลูกเราห้องไว้หมื่นสี่ครับราคาห้องครับ เป็นงัวไทยครับแม่ก็สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบยี่สิบห้าได้อยู่พี่น้อง นี่เด้อครับพี่น้องเด้อประมาณนี้เด้อ
เอาไว้ผมขายก็ได้ดอก
ไม่ห่อยมาต่อกันอยู่ครับเนี่ยเพื่อนให้กันหมื่นเดียวหนึงครับพี่น้อง
เป็นปีแม่ลูก
เนี่ยมันเป็นปีแม่ลูกเลยครับเนี่ยเป็นแม่ลูกครับ ก็ห้องไว้หมื่นสี่เด้อพี่น้องเด้อครับผม ขอท้ายยูทูบนะครับเตี๋ยครับขอบคุณพ่อคุณพ่อเราเปิดไปสามหมื่นพันนะครับเนาะ เป็นงัว แม่ลูกลูกก็จิ ลูกก็ได้ประมาณสี่เดือน ห้าเดือนแล้วครับนี่ลูกตัวแม่ ลูกแม่เขาก็จะประมาณ ได้ประมาณ ลูกสองลูกสองลูกสามนี่แหละครับ เราห้องไว้สามหมื่นพันพี่น้องแต่พอแม่ก็ห้องไว้หมื่นแปดตอนนั้นครับพี่น้อง เก็บให้เบิ้งนะครับพี่น้องเด้อเก็บให้เบิ้งของคุณพ่อเราเราได้มาครับ อยู่ตลาดนัดบ้านขามเป็นตลาดนัด งัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยงส่วนมากจะเป็นงัวแม่ลูกงัวเลี้ยงงัวเขาเลี้ยงเขาคุณพี่น้องเด้อครับ ลูกก็งามอยู่ครับพี่น้อง พาไปถามที่เบิ้ง คุณพ่อมาใส่ครับนะ
มาจากหนองบัวแดงครับ
มาแต่หนองแดงโอเคกันดิคุณพ่อมีเบอร์โทรศัพท์บ่
มีอยู่ครับ
เอาเบอร์บอกมาได้พ่อครับ จำได้บ่
ศูนย์ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามสามศูนย์
สามสามศูนย์
สองหกสามเจ็ด
สองหกสามเจ็ดคุณพ่ออย่างเนาะครับ
วสักครับ
คุณพ่อศักดิ์เนาะ
ครับ
ครับผมมาจากหนองบัวแดงนะครับเนาะ
ครับ
ครับคุณพ่อได้ขายนะครับเด้อขอบคุณครับผมขอมันมันครับ สองหมื่นเอ้ยสามหมื่นสามหมื่นพันเนาะพอเนาะราคาต่อรองได้เนาะครับเนาะ ครับโทรหาเราได้ครับเด้อเราอยากได้ครับผู้ใดอยากได้ก็ โทรหาเราครับของพ่อศักดิ์ครับอันนี้เป็นราคารองไว้ซื้อหรอกครับผมต่อรองกันได้ส่งได้คือเก่านะพ่อเนาะ ครับพ่อขอบคุณครับผมครับมาอยู่กับ ข้อของคุณแม่คุณแม่ได้มาสามสองโคมอีกโคมหนึ่งกับอีกแม่สาวนะแม่เนาะ แม่สวัสดีครับผม
ได้มาโคมหนึ่งกับแม่สาวนี่ล่ะ
แม่แม่สวัสดีครับ แม่แม่สาวไอ้แม่สาวเรียกว่าตัวก็
ว่าหมื่นเจ็ดพันเบาได้ต่อได้เนี่ย
เออเป็นงัวแม่สาวเนาะใกล้ที่อันได้ทับยังนี่เฮ้ยจากปีแล้วเนี่ย
ปีกว่าๆนี่ล่ะ
เนาะชนปีปีกว่าๆเนาะเอาถ่ายใกล้ๆก่อน
เออ คุณนายกใช้กล้องย่างดีไปเลยเห็น
ครับบัวอย่างงามหูบดสีแดงเข้มนะครับเรื่องสีนี่แดงแดงแป๊ดเลยพี่น้อง สีแดงดี
จับกับ
เป็นงัวแม่สาวครับ
เจ้าเป็นบ่ได้
สีแดงครับนี่เราห้องไว้หมื่นเจ็ดพี่น้องเราห้องไว้หมื่นเจ็ดตัวนี้ของคุณแม่ ห้องไว้หมื่นเจ็ดครับราคาห้องครับ เนี่ยตัวแดงครับ
นี่ติลูกมันนะ
บออันอันนี้อันตัวนู้น อันนี้เป็นแม่สาวแม่มันจะอยากทับหรือ นั่นนะครับเจ้าของเพื่อนนะ นี่คุณแม่นั่งอยู่นะเราห้องไว้หมื่นเจ็ดซื้อดอกเราว่าตัวได้อยู่สั่น อันนี้เป็นแม่ลูกได้เป็นครับอันนี้แม่ลูกเราห้องไว้สี่หมื่นห้าครับนี่คมหนึ่งของคุณแม่เรา ครับ แม่ลูกลูกแม่ครับแม่ลูกลูกแม่เราห้องไว้สี่หมื่นห้าพี่น้องจะถ่ายไว้ครับครับพี่น้อง อืมอืมอืม เนาะแม่เนาะ
เออ
อืมแม่ลูกงามกันนี่สมัยแตะกอนนี่มันว่ามันหลักหกเจ็ดหมื่นหมื่นคนละเนี่ย นี่ครับเราห้องไว้ถ้าไทยชัดๆได้พี่น้องเด้อสี่หมื่นหาได้พี่น้องเราห้องราคาห้องซื้อได้เนี่ยครับ
มันตื่นตัวมันดินซื้อดอกมันโง่คือหยัง
อืม แมน
มันลามสูง
มันตื้อตัวน้อยพุ่นละ
ตื่นตัวของข่าว
ครับ เนี่ยครับแม่ครับ เป็นงอลูกแรกทำได้ ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้าราคาเว้าได้ต่อได
ครับ ค้รับเปิดไปสี่หมื่นหานะคุณแม่เนาะต่อได้
เออ
ต่อได้ต่อได้เว้าได้เนาะ
เออเพิ่นเพิ่นให้แต่สี่หมื่นสำนัดกันมา
ครับ
อืม
โอ้หายไปแล้วหายไปแล้วสี่หมื่น
เออ
อ
ก็อยากืได้โพไป
ม อยากได้ผู้ไปจังน้อยเนาะขนาดก็ต้องลองกันเอาอีกเนาะแม่เนาะ
เออ เออเพราะว่า
เอาคุณแม่แม่มีเบอร์โทรศัพท์วะจำเอาเบอร์บอกหน่อยครับหามีคนจับซื้อ
มี ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่
สามเจ็ดหนึ่งเก้า
สามเจ็ดหนึ่งเก้าคุณแม่ยังครับผม
แม่ดวนพอพ้น
แม่ดวนพ่อพลอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่เมียงพล
บางคน
เออ
โอ้ครับครับ
โทรไปเลย
ครับแม่ดวนพ่อพลเนาะอยู่เมืองพลเนาะ
แม่เมืองพล
ครับอยู่บ้านอยู่บ้านหลายบ่แม่
อยู่บ้านมีทั้งหมดลูกคอกเจ็ดแปดตัว
โอ้เป็นคนลูกคอก
เออ
โอ้ครับ
ไว้คนละคอก
อืมครับครับครับเอาแม่ครับเดี๋ยวก็ได้ขายแล้วครับ
เออ
ราคาขึ้นมาใกล้เคียงกันแล้ว
อันแนวซื้อมาซ้ำนั่นเพิ่นมาให้แต่ทุนนะ
อืมเพิ่นก่อนราคา <laughs> มันอยากให้เก่าตัวนั้นน่ะ
มันก็อยากได้กำไรเนาะ
ครับนี่มาเบิ่งนะครับเด้อนี่ว่าเพิ่นห้องไว้หมื่นเจ็ด ตัวบักใหญ่เท่าสร้างเลย แม่สาวครับงามๆตัวบักใหญ่สูงมาร้อยสี่สิบ ขึ้นไปด้วยนะครับ เนี่ยครับห้องไว้หมื่นเจ็ด
สองสามตัว
อันนี้ตัวนี้เป็นงัวแม่ลูกห้างลูกห้องไว้หมื่นสามพี่น้อง
นี่นะ
งัวห้างลูกเอาลูกออก
ผมที่อ้วน
ห้องไว้หมื่นสามพอซื้อสีแดง
แขวมันแขวมันล้นดิ
เดี๋ยวมันโลนเด้
แขวแขวล้นหมด
เมื่ออ้วนเป็นนุ่นสละ
ผมที่อ้วน
ตัวนี้หมื่นเจ็ด ไปจากน้อยก็ทับได้เลยนะพ่อเนาะนี่เนาะ
โอ้ยมันบ่แม่นมันทับมาแล้วฮะนี่บู
ลูกมันใหญ่ซ้ำใดแล้วนี่เจ้าขายไปอ่ะ
เออ
โอ้ยมันก็ใหญ่แล้วเนาะนี่แม่
บ่ลูกมันไหม
เฮ้ย
ลูก
ลูกมันบ่ฮู้จักข่อย
เตี้ย
ซื้อมาคือกันแต่ว่าตัวนี้ลูกมันก็สิทำนี่หลาย เขาแยกออกอ่ะ เออนุ่มกำลังสิยก
หัวแม่สาว หัวหัวลูกแรกนี่บ่ทับไว้คือหัวลูกสาม
บ่
อันนี้งัวมันห่างลูกนี่พ่อเนี่ย
มันได้ลูกแล้ว
เนี่ย
แม่น
โอ้งัวมีลูกหนึ่งแล้ว
หัวลูกเดียวเนี่ยเดียวเนี่ยบ่ค่อย
อืม
ลูกเดียว
ทับไว้
เขียว
อืม
สี่เหลี่ยมละ
อืมหมื่นเจ็ดดิพ่อตัวนี้หมื่นเจ็ดตัวนี้ตัวนี้หมื่นสามเนาะ
หมื่นเจ็ดห้าร้อย หมื่นเจ็ดห้าร้อย
ครับหมื่นเจ็ดห้าร้อยเป็นราคาห้องครับ เป็นงัวลูกหนึ่งครับผม ครับถ่ายไว้
งัวจอยมันลูกหีดนุ่มมันเป็นจังซี่ล่ะ
แมนโครงสร้างดี สูงใหญ่ นะครับ เทียบราคาเบิ้งพี่น้องเด้อเอาเลยครับไปรวด <laughs> ครับเนี่ยครับตัวนี้ห้องไว้หมื่นเจ็ดห้าร้อยพี่น้องหัวโล้นพร้อมอย่างดีนะครับราคาหัวครับเทียบราคาหัวอันนี้ห้องไว้หมื่นสามหัวห้างลูกพี่น้อง เทียบราคาเบิ้งพี่น้องเนี่ยเบิ้ง ว่า อยู่ตลาดนัดบ้านขามพี่น้องเด้อเนี่ยเทียบราคาหัวให้เบิ้งครับ มันขึ้นมันจะลงก็เทียบเบิ้งเอานะครับพี่น้อง ครับกันนี่บรรยากาศนะครับเด้อเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งอีกครับไปทางนู้นไปทางอื่นอีกอยู่ครับ ย่างไปทางคุณอีก ขายอย่างโน้คุณป้าเนี่ยเนาะ ปลาส้มเตี่ยปลาอยู่ในใบตองเตี่ย ครับถ่ายบรรยากาศครับวันนี้เล่นบรรยากาศครับ ครับนี่ก็มาอยู่กับของคุณพ่อคุณพ่อได้มาโคมนึงนะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นแม่ลูกลูกผู้เนาะพ่อ
ลูกตัวผู้
อืมพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้สองหมื่นแปด
เป็นราคาเปิดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออคุณพ่อมีเบอร์ปะ
นี้ไอ้
จำไว้จำได้ปะ
ส จำได้
เอาครับ
ศูนย์แปดสี่แปด
ศูนย์แปดสี่
แปดสามหนึ่ง
แปดสามหนึ่ง
แปดห้าเจ็ด
แปดห้าห้าเจ็ดเนาะคุณพ่ออย่างครับผม
ครับ พอหน่วย
พ่อหน่วยมาจากไหนครับเนี่ยพ่อ
ย้วน บ้านหนองหนูคอนสวรรค์เนี่ยครับ
โอ้ยอยู่สวรรค์เนาะพ่อเนาะคุณพ่อปากช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะพ่อเด้อเดี๋ยวผมลงให้ครับ
ครับ ครับครับ
เป็นใครคัดของพ่อน้อยครับของพ่อน้อยเราเปิดไว้สองหมื่นแปดครับ เนี่ยครับลูกเป็นง้อลูกแรกนะครับเด้อง้อผู้ เนี่ยครับแม่ลูกลูกเขาครับ อันนี้แม่เขาครับ นี่ครับเราห้องไปสองหมื่นแปดครับของพ่อน้อยครับผมอยู่คอนสวรรค์ ครับ แม่ก็สีแดงเข้มครับหูติดกระทบน้อยนึงครับ แต่ลูกก็กินนมพี่น้องลูกกินนมก็ สูบจากน้อยพี่น้องเด้อ เนี่ยครับสูงก็ประมาณร้อย ร้อยสามร้อยสี่สิบได้อยู่ครับแม่ครับสี่สิบได้ ครับโทรหาเรานะครับเด้อของพ่อน้อยครับเบอร์โทรศัพท์ใช้ไว้แล้วล่ะครับผม นมดีนะพ่อเนาะ อืมนมดี นะครับเบิ้งลูกครับคิงดีครับ ลูกทับเทียมทับหลอดหรือทับโตเนาะนี่พ่อ เนาะทับหลอดแล้วเนาะพ่อเนาะเบิ้งทรงเนาะ อืม ครับถ่ายแม่ขอชัดๆครับผม ห้องไว้สองหมื่นแปดได้พี่น้องเด้อของพ่อน้อยครับแม่ลูก ครับนี่ครับอย่าเนเปียนะครับเด้อของคุณแม่คุณแม่สวัสดีครับผม
นี่เปียนี่เปีย อันแห้งต้นงามค่ะ
คุณแม่มัดตัวไหนนะครับคุณแม่ มัดละ
มัด
ห้าห้ามัดร้อยเดียว ห้าหรือหก
สันให้หกค่ะ
โอ้หกมัดร้อยคุณแม่ห้ามัดร้อยไม่ขายขายหกมัดร้อยพี่น้อง <laughs> เออห้ามัดร้อยไม่ขายพี่น้องเด้ออย่าเนเปีย
เอ อว่าขายว่าขายหามันร้อย เอ้าระเบียบของมันเนาะหมู่เขาก็หกก็ต้องหก
เออเราคุณแต่แต่คุณแม่ขายหกมัดร้อยพี่น้อง
จ้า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 นี่เปีย
อย่าเนเปียเนาะ ครับ
ทีนี้ก็ผสมแน่เด้อค่ะเด้อค่ะมันสิว่ามีเปิดนั่นจ้า
เออครับ แม่นงัวจิดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผู้ใดมี
โอ้ยสันก็เลี้ยงงัวคือกันนั่นล่ะ <laughs> สันก็นักเลี้ยงงัวคือกัน
ผู้ใดมีงัวก็ขี้ข้านขี้ข้านเกี่ยวอ่ะขี้ข้านปลูกกันนี่เด้อครับผม ครับครับคุณแม่
ทั้งงัวทั้งควายอีก
คุณแม่อยู่บ้านไหนครับเนี่ยคุณแม่
นี่กลับบ้านนี่แหละกับเจ้ากับตลาดนัดนี่แหละ
บ้าน โอ้อยู่กับตลาดนี่เนาะ
ที่กันนี่แหละจ้ะ
ครับครับคุณแม่ถ้ามีคนอยากได้เฮ็ดจังไดเนี่ยโทรสั่งโทรสั่งได้บ่
ได้ค่ะได้เรียบร้อย
เอาคุณแม่มีเบอร์โทรศัพท์บ่
มีค่ะ
เอาบอกหน่อยครับผม
มามามาบอกเบอร์แล้วเนี่ย
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม คุณพ่อมีเบอร์บ่ถ้ามีคนอยากได้ผมจะลงช่องให้
จ้าโอ้ยอันช่วงนี้มานั่นเด้อค่ะเด้อ <laughs> เพราะว่าหน้าฝนนี่ฉันอยากตีออกอ่ะทั้งใดทั้งนึงกับคัน
เออ เออ หญ้ามันก็หลายนะช่วงนี้เนาะพี่
จ้า
อืม
ขนาดละว่าหญ้ามันหลายคันช่วงแรงกับแม่น
ปลูกปลูกหลายบ่แม่
ฮะโอ้หลายอยู่ค่ะเพราะว่าฉันเฮ็ดแผงอ่ะเพราะฉันยกหัวออกเพราะฉันนำเอาไว้แล้วตะกี้ฉันสิไปเฮ็ดฟาร์มอยู่กับปลามันเลยอ่ะ
ปลูกหลายบ่ เออ เออ
อันนี้บัดนี้เพราะว่าฉันแก่แล้วบัดน่ะฉันก็เลยบอกว่าเออปลูกแต่หญ้าเพราะฉันเฮ็ดแผงแล้วก็โอ้
ครับ อืมเออ เนี่ยมาแล้ว
ยมาเลยค่ะมาซอยนะคะมาซอยนะ
เนี่ยครับ
เออบ่ได้ว่าฝนตกอ่ะน้อยๆนิดๆก็ให้กันได้อยู่
ขอบคุณพ่อ ครับ ขอบคุณพ่อสมัครนะครับเด้อหญ้าครับ
ซอยเลยค่ะซอย
ศูนย์เก้าสาม สี่เก้าหก
แผงอยู่
สามหนึ่งสองหกศูนย์เก้าสามสี่เก้าหกสามหนึ่งสองหกครับ ของคุณแม่
สองสี่อันนั้นจังไดกันร้อยนึงกับเจ็ดหกมัดละด้วย
ของคุณพ่อสมัครครับพี่น้อง นี่เด้อ เราอยู่ตลาดนัดบ้านขามพี่น้องผู้ใดอยากได้ ก็แวะมาซื้อมาหาครับอยู่ตลาดนัดก็เอางัวเอาควายมาเข้าตลาดก็แวะมาหาซื้อกับเราเด้อครับเด้อครับคุณพ่อขอบคุณครับผมขอให้ได้ขายครับมันหมานครับ
ค่ะค่ะค่ะโอ้ย
ครับคุณแม่ขอบคุณครับผมนี
ค่ะจ้าจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
่ครับคุณแม่ ร่างกายแข็งแรงเนาะแม่เนาะ
จ้า
ป้าโทษใจปีแล้วครับปีนี้
โอ้ฉันเจ็ดสิบห้าแล้วด้วยค่ะอันนั้นก็เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะ
โอ้ ยังแข็งแรงเกี่ยวหญ้าให้งัวได้เสยอยู่
โอ้ยฉัน
เอาเอาครับครับ
ก็พยายามเนาะค่ะเนาะ
ครับครับครับเอา
สิเฮ็ดจังใดอาจจะพอไปได้ก็ต้องต้องต้องเฮ็ดล่ะค่ะ <laughs> แต่นาก็เฮ็ดเองว่าฉันก็เฮ็ดเอง
ครับ ครับครับเนาะครับ อืมมันทำให้เขาร่างกายแข็งแรงเนาะแม่เนาะออกกำลังกายเนาะ
เอาก็ค่อยอยู่เด้อค่ะ
ครับครับ เอา
โอ้ปลาผักหวานก็บักใหญ่ต้นสูงขนาดนั้นผักหวานโอ้ฉันก็เฮ็ดห่านขึ้นเป็นขั้นเป็นขั้นสี่
ประวันก็ปลูกพร้อม
ให้ปังครับ
วันวันนี้กับพ่อกับห้อยปังนะห้อยปังเรามาตลาดนัดบ้านขามห้อยปังสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ได้อย่างมากับมือเนี่ย
มื้อนี้ได้แม่ลูกแม่ท้องครับ
แม่ลูกเราก็ท้องพร้อม
ครับ ลูกสองในท้องบ่
อืม ลูกสองในท้องลูกกี่เดือนเนี่ย
ลูกเมีย
ท้องกี่เดือนท้องกี่เดือนเอาตัวท้องกันในท้องเนี่ย
ลูกตัวใดครับ ท้องเจ็ดเดือนครับท้องออกฟอร์ดครับ
ท้องเจ็ดท้องออฟอร์ดเนาะมีใบพร้อมเนาะให้ห้อยเนาะ
มีใบหลอดครบครับ
ครับตัวนี้เดี๋ยวตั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 ว
ตอนนี้ก็ลูกออกฟอร์ดด้วยกันครับ มีใบหลอดจด เอฟ หนึ่งได้เลยครับ
โอเคตัวนี้ลูกลูกในตัวออกนอกตัวนี่ออกฟอร์ดเหมือนกันในท้องก็ออกฟอร์ดเหมือนกันเนาะ
ลูกเขา ครับ ครับ
เปิดเอาเปิดห้อย
เปิดไว้ห้าสิบเก้าครับ
โอ้ไปหาหมื่นเก้าเด้อพี่น้องเด้อของให้ปังเอาให้ปังบอกเบอร์ไอ้นะ
ครับ ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้า
เก้าแปดเจ็ดสี่
เก้าแปดเจ็ดสี่ของห้อยปังนะครับเด้อครับผมห้อยปังคอยได้หมานครับผมเอานี่ครับเบิ้ง
ครับ ถือกันน้ำครับบ่ถือตัวละสามหมื่นครับ
ออกฟอร์ดครับ ออกฟอร์ด ดูออกฟอร์ดโลโจ้จริงเหรอ
แม่นครับ
ออกฟอร์ดหกศูนย์สี่ตัวไม่ใช่หรือ
ครับ
แม่นตัวเนาะ น่าจำว่าผิดอ่ะเนี่ยครับแม่ ลูกเขาก็ ตัวบักใหญ่ครับสูง
บกแข้งบกขาดีครับ
เนาะลำดีเนาะสูงได้โอ้บ่แม่นร้อยยี่ร้อยเกือบร้อยสามเนาะ
ร้อยสามสิบหกครับวัดแล้วแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ด
ร้อยสาม ครับแม่แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดลูกร้อยสามสิบหกครับ ห้าหมื่นเก้าพี่น้อง
โบกดีแข้งขาดีครับ แต่ก่อนโมเมนต์ราคานี่แหล้วครับผม
โอ้ห้าหมื่นเก้าก็ตกกับสอง
หาที่ก็ได้แสนกว่าแล้วครับ
ตกตัวละสองหมื่นกว่าบาท
ครับ
เนี่ยครับว่า
บ่บ่ถึกตัวละสามหมื่นซ้ำครับหัวซื้อสองได้สาม
บ่ถึงบ่ถึงบ่ถึงครับที่สองได้สามความได้ท้องอีกต่างหากเนาะ มีท้องมีท้องอีกเจ็ดเดือนท่า ครับแม่ครับ ห้อยปังประกันท้องเอาห้อยปังเนาะ
ประกันท้องครับ อัลตราซาวด์เรียบร้อยครับ
โอเคโทรหาเราได้นะครับเด้อพี่น้องครับห้อยปังครับรับประกันคุณภาพ
ครับ
บ่มีตำหนิจากยางครับพี่น้อง ครับ
นมกับซีเต้างามๆครับ
อืม อันนี้ลูกเขาครับได้ลูกงามถ่ายออกฟอร์ดหกศูนย์สี่ เนื้อหนังดีเนาะห้อยเนาะแข้งขาใหญ่เนาะ
เนื้อหนังดีครับ เป็นงัวล้ำปลาคอครับ
อืมแข้งขาใหญ่ ครับของห้อยปังนะพี่น้องเด้อ โอ้หาหมื่นเก้าครับโทรหาเราครับผม ตกลงได้อยู่ส่งฮอดบ้านครับตกลงกันได้ครับผม
ส่งฮอดบ้านครับ มีรถจัดส่งครับผม
ครับ มีรถจัดส่งอย่างดีรับประกันคุณภาพในการส่งความเนาะห้อยเนาะ
ครับ
มีบอบช้ำ
ครับผมรับประกันครับ
ครับผม ครับหัวถึงบ้านปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับห้อยครับขอได้ขายครับขอบคุณครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับมาอยู่กับข้อของห้อยตั้นบ่ใหญ่นะพี่น้องห้อยตั้น พี่นี่ได้อย่างมามือเนี่ย
เป็นหัวสาว
ตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้เด้งามๆเนี่ยว่าเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นพันจ้ะ
โอ้เปิดได้สองหมื่นพัน
จ้ะราคาต่อรองได้จ้ะ
มันเป็นยังไงอ๋องอตัวนี้จัง
บ้ามันหนังหนา
มันเป็นบามันเนาะลูกลูกเชื้อสายดีเนาะ
จ้ะ จ้ะ
สองหมื่นหนึ่งพันเนาะ
จ้ะเปิดไว้
เออเปิดราคาเปิดเนาะ
จ้ะ
ครับอันอันนั้นเดี๋ยวข้างบนเลยเดี๋ยว
ข้างบนไล่ละคู่นั้นเปิดไว้สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าตัวละหมื่นสอง
จ้ะ ราคาคุยได้อีกอยู่
ครับเป็นตัวเมียเดี๋ยวครับ
ตัวเมียจ้ะสาวหน่อยจ้ะ
ทั้งคู่เลยเออสาวน้อยทั้งคู่นี่เด้ตัวผู้น้อยนี่เด้
เปิดไว้เก้าพันห้าจ้ะ
อ๋อเก้าพันห้าครับ พอถึงหมื่นเนี่ยครับเด้อตัวทางในเนี่ยก็ตัวละหมื่นสองพอดีดีของเราอยู่นะครับเนี่ยเนื้อหนังดี เป็นราคาเปิดไว้เนาะ
ค่ะ
เอาหน่อยขอเบอร์นะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
แปดหกหนึ่งศูนย์ค่ะ
แปดหกหนึ่งศูนย์ห้อยตั้นห้อยนี้นะพี่น้องเด้อหนองบ้าน
บัวใหญ่
หนองบัวใหญ่ครับเราได้งัวงามมาโทรหาเราครับงัวเราอยากได้ร้อยใดแบบใด งัวคุณงัวเลี้ยงก็โทรหาเราได้ครับ เราจะเอาไปให้พี่น้องเด้อสั่งได้ครับ นายห้อยขอบคุณครับผม
ค่ะ
ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ขอจบคลิปไว้สำนี้นะพี่น้องเด้อกับบรรยากาศ ตลาดนัดบ้านขามครับ ครับสอบถามราคาแล้วก็ ยังบ่ดีดอกครับพี่น้องราคาก็ ราคางัวเลี้ยงก็เป็นตรง คือเก่าอยู่พี่น้องเนาะมันก็ยังบ่ดีปานใดดอกครับยังบ่ดียังบ่ขึ้นดอกครับพี่น้อง ก็สู้ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับวันนี้สวัสดีครับผม